ปลาหยัง ตะเพียนยุย โอ้ โอ้ ไซส์รุ่นนี้อะเนาะ
โอ้ ใกล้ๆ กล้องเลยแม่
ไซส์กำลังมันเลยเนี่ย คักอีก เธอใส่อีก คันหั้นสิบ่เอาอีกนะ คันถัดกันไปนะ โอ้ แบ่งปลากันดีนะ แบ่งปลา
โอ้ ใหญ่เขี้ยวอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวคนจะสั่งปลากันนะ โอ้
เติบอยู่ ได้ 2 โลได้อยู่วะ 2-3 โล
กูก็เบิดปัญญาแล้ววะ จะกูเอาหยังมาให้มึงกินมา กิน กินตัวนี้ก่อน
ลุงอยู่ไหนล่ะ บอล เอาไป
อยู่ฮอด 4 โมงเช้า ต้นหลานฮอดอยู่เที่ยง แมวไปต่ออีกหน่อย แมวเหลียวเบิ่งหยังกัน
ท่าเรือ
เออ อันเฮาตีเสียบใส่หน้าหินแล้ว ยังถือเบ็ดไปตี ข้อยก็ว่าให้ซะว่า ว่ามันตีบ่ได้ดอก ว่าตีมันไปค้อมกันว่า เออ มันพอได้หยังวะ โอ้หาเนี่ย
เห็นบ่ คันที่สามนี่ คันที่สามกระดิ่น โอ้โห ว้าว คันแรกว่ะ นั่นนะ
แม่นนะ
เอาโลด บ่แม่นให้ บ่ให้เตะละ
ปลาแล้วเนาะ
ปลา ไปเข้าอะไรอย่างนั้นนะ
โอ้ ตัวใหญ่แล้ววะเนี่ย ตัวใหญ่เลยนะวะ โค้งแล้ววะ
โอ้ ปลายี่สกแล้ววะฮะ
โอ้ย ตัดให้ตรงก็มีแต่แม่ล่ะ ลากขึ้นเหรอ
หลุดแล้ว โอ้ยเนาะ
ได้ที่มันมา น่าจะขึ้นมาแล้วกัน กินพอดีไง
พอดี ตึงมันเลย ตึงมันเลยอยู่ ประมาณ 7 ขีด ตัวใหญ่นะ เขาดึงไปแล้วนี่ กินตอนลมไม่เบียร์ มีเวลาต่อเลยหนู ใส่มานำเลย
เอา บ่กินตอนนี้ไปกินตอนไหน เขาเก็บกลับกันเบิดแล้วก็ โอ้ย คันที่สามก็คือให้ล่ะ ดิ้นแฮนก็ มันดิ้นแฮงแฮงผิดปกติกันนะ คันที่สามนะ วะ วะ น้ำติ
เจ้าตั้งห่างโหดดอกเว้ย มันดึงให้หัวกินด้องเมีย <laughs> ระหว่างที่กัน ใกล้ๆ กันได้หลักอ่ะ ได้เล่นใส่ตา
แม่นลมหรือแม่นปลา เบิ่งดิ พิจารณาซอมเบิ่งดิ
ตัวดิ้นก็บ่แม่นแล้วเนาะ นี่อีกหลายดีนะ ค่อยมาตีอยู่นี่มื้อนั้น หอเห็นบ่หลาย เห็นเอาเนาะ เห็นแค่น้ำซุ่มขึ้นน่ะนะ นี่น่ะ เห็นแค่นั้น แค่สวิงตัวนั้นมันโตเลย
มันเล็งสวิงที่เข้าไปเรื่อยมันเล็งว่ะ
เออ เล็ง เห็นจอด จอดก็ได้ กดเข้าไปตามอยู่นะ
ได้ตัวใหญ่อยู่ตัวสองตัว
โอ้
ได้แค่เนี้ย
ปลากดก็ได้
ปลากดได้อยู่
ปลากด ปลาตะเพียน ปลานิล ส่วนมากปลานิลนั่น
ปลานิลส่วนเยอะ
เออ ขอบคุณครับ
ครับ ปลานิล ปลานิลเยอะ
มาตั้งแต่เช้าเนอะ
มาตั้งแต่ตี 5
ตี 5 ป๊าด นี่ มาจาก
เข็กน้อย
เข็กน้อย ตะเบียนพิษโลก <laughs> เห็นเป็นตะเบียนพิษโลก
พิษโลก
ซื้อพิษโลก โว้ <laughs> ลุยมาแบบนี้บ่
เปิดทางให้มันก่อน มันไม่ยอมแห้งสักทีใช่ไหม
<laughs> นำทางก่อน
เอาสักที มันไม่ยอมแห้งสักที ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
ครับ โอ้ ได้หลายเติบอ่ะ
4 โล
บ่
บ่ใส่หม้อเด้ บ่แสดงเอาฟืนมาไว้นี่ ดังไฟอยู่นี่เนี่ยบ่ โอ้ บ่ได้มาอยู่นำเลยเนาะ
แต่มาเถอะ ใส่ไปเบิดเถอะ
โอ้ จ่งไว้ให้ตกเบ็ดแล้ว
เนาะ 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 วางไว้เนาะ วางกระยศนะไว้ ไว้ให้กระหอม
แน่
เนาะ เราบ่ใส่แก๊ส ใส่มันน้ำมัน
โอ้ ปลาขึ้นน่ะ มาบ่ได้มื้อนะ กลับบ้าน <laughs> มาบ่มื้อนะ มา ครับ คือบ่ คือบ่ <laughs> บ่เป็นตาคือ บ่ถืกบอลมันดิ บ่อนนี้ก็กินดีกว่าเนี่ย เนี่ย
โอ้ บ่อนตาเทพอะ
อันน่ะ หลุดตั้งสี่เทื่อ <laughs> จักเฮ็ดจั่งใดจั่งหลุด โอ้ เนาะ
เบ็ดก็มีส่วนความแข็ง
เนาะ
เวลามันกินแล้วมันหย่อนแฮงเด้ แข็ง งวงกับปากปลา มันบ่อ่อนไปนำเด้
ปลายมันบ่อ่อนนะเนาะ แม่น มีส่วน มีส่วน ต้องอ่อนยวบ อ่อนยวบไปนำปลาบ่
ปลาดิ้นก็ต้องอ่อน
คันบ่หั่นก็เปิดวาฬไว้
เออ แม่น
นี่แกบ่ได้เปิดเด้ นั่นน่ะ ปลาหยัง เฮ้ย อย่าว่าปลาโอ้อีกเลย โอ้โห ปลาฮู้ ปลานิลเสย โอเคครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็คงจะ ฮะ ฮะ อยู่กับตายศนะ <laughs> เดี๋ยวสิกลับแล้วเนี่ย <laughs> บ่ มาวังบ่ายนี่ เซาหรือเปลี่ยน ฮะ เซาหรือเปลี่ยนเนี่ย พอแล้วติ
ตัวเป็นโล ว่ามันกินแล้วสองตัวเลย ไปต่อ ถ้าบ่กินก็
กลับ
กินตัวเดียวก็กลับเหมือนกัน
เงียบ บ่มี
คันนี้คือ